สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะพูดถึงการแข่งขันแบบ side event ทีมผสม 3 คนเนอะ Trio Fight นะครับ ก็การ์ดเกม 3 ตัวที่จะแข่งด้วยกันนะครับ งานแข่งนี้จัดที่ Imperial สำโรงเนอะ Imperial War นะครับในวันเสาร์ที่ 24 มิถุนายนนะครับ ก็เป็นอีเวนต์หลักนะหลังจากอีเวนต์หลักของตัว Buddy Fight หลักเป็นวันเสาร์เนอะแล้วก็อันนี้ก็เป็น side event Trio Fight นะวันเสาร์เช่นกันนะครับ ก็ทีม 3 คนของแวนการ์ดจะเป็นแวนการ์ดแบบ normal fight ครับ normal fight คืออะไร normal fight คือ deck ที่สามารถใส่เกรดสีได้นะครับ แล้วก็ Buddy Fight กับ Battle Spirit เนะสามารถเอามาแข่งรวมกันได้นะครับ ทีมทั้งหมดนี้มีอยู่ 160 ทีมนะครับนะจำกัด 160 ทีม 480 คนนะครับ ก็เริ่มลงทะเบียนตั้งแต่ 11 โมงนะก็คือใครที่จบรอบแรกไปแล้วนะไม่ผ่านคัดตัวนะก็สามารถที่จะมาลงนี้กันได้นะครับ ค่าสมัครคนละ 150 บาทนะครับ ก็สมาชิกนะจะต้องมีตั้งแต่ 2 ใน 3 คนนะเล่น 2 คนก็ได้นะครับ แต่ก็อีก 1 คนก็จะแพ้ไปเลยนะครับ ก็ใครที่แข่งชนะครบ 2 คนก็ถือว่าชนะในรอบนั้นทันทีเนะในแต่ละการ์ดเกมนะครับจะเล่นได้แค่ยกเดียวเท่านั้นนะครับ เล่นแค่ยกเดียวเท่านั้น รอบละ 30 นาทีเนะปกติ Buddy Fight จะเล่น 2 ใน 3 หรือว่า Battle Spirit เล่น 2 ใน3เนี่ยแต่อันนี้คือเล่นแค่ 1 ครั้งทุกเกมเลยนะครับ ทีมที่ชนะรวด 8 ทีมเนะก็จะได้เข้าสู่รอบคัด top 8นะเล่นแบบ Double Eliminate นะฮะDouble ก็คือใครแพ้ครบ 2 รอบก็จะกลับบ้านรับของรางวัลไปนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเวลาหมดนะใครที่ไม่จบก็จะแพ้ทันทีนะ อันนี้เขาบอกว่าส่วนอันนี้บอกว่าเริ่มเต้นตามการ์ดเกมเนะถ้าเกิด Battle Spirit ผู้ชนะได้เลือกจั่วการ์ดก่อนนะเลือกหลังจั่วนะก็คือจั่วให้เสร็จก่อนแล้วค่อยเลือกนะ ส่วนเกมอื่นก็คือเลือกก่อนหลังก่อนจั่วนะครับ โอเค ก็นี่อุปกรณ์เนอะ Playmat ใช้ Playmat สนามอะไรใช้ของบริษัทนะครับ ผู้เข้าแข่งขันทุกคนเนอะของ Buddy Fight ก็มี Ultimate Gaga นะกับ G Wood X นะครับ แล้วก็มีกริชคัสนะครับ สัตว์ดีเดือดลำดับที่ 4 นะครับ แล้วก็อันนี้ครับซีซิลุสนะครับ เป็นการ์ดปั๊มทอง promo นะที่ลงสามารถหาเกรด 3 เปิด 5 ใบหาเกรด 3 ได้เนอะเอามาเล่นได้ทุก deck ของ Royal Paladin เอาไปเล่นกับ Majesty ได้เช่นกันนะ อันนี้การ์ด promo นะครับในนี้มีลูเปียนะ มีคำสัญญานักรบนะคืนสู่สนามรบของมังกรทรงคมฟ้าไม้ตาย 2 แบบนะครับ ส่วนแวนการ์ดเป็น critical นะครับ ทาจิฟอยเนะสไป เกียร์นะแล้วก็เกตเนเจอร์นะครับ ของ Battle Spirit นะครับก็มีโอไลออนนะครับอันนี้น่าจะเป็นฟอยล์เนอะ อูโลโวสเปียรีเบิร์ดนะครับนะนี่เป็น common เนอะ มนุษย์ผลไม้โมโมพีทนะครับถ้าถูกทิ้ง deck ก็เอาการ์ดทั้งหมดไปไว้ใต้ deck เลยแล้วก็ปีกต้นสวรรค์นะนำ Call Void ไปไว้ reserve เรานะถ้ากรงเล็บวิกหกเข้ามาก็จะได้อีก1 call นะครับก็ได้ทุนการศึกษานะถ้าชนะเลิศได้ทุนการศึกษาก็เรียกว่าแจกทุนการศึกษากันทั่วหน้าเนอะแล้วก็ของรางวัลชุดใหญ่จากทั้ง3แบรนด์นะครับ โอเคนะครับก็ใครที่จะไปแข่งเนอะก็เตรียมพร้อมกันให้ดีนะครับในงานแข่งก็จะมีทั้งเสาร์อาทิตย์เนอะก็เตรียมแข่งเตรียม deck เนอะ sleeve ไม่มีไปเปลี่ยนหน้างานกันได้นะครับสำหรับวันนี้แอดมินโอปอก็ลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันในงานนานถ้าเจอกันในงานก็ทักทายกันได้สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย